กระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยภาพการโจมตีฐานปฏิบัติการของระบบขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศของกองทัพยูเครน ขณะที่การโจมตีพื้นที่รอบนอกกรุงเคียฟและการปิดล้อมเมืองทางตอนเหนือของยูเครนยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะประกาศลดระดับปฏิบัติการทางทหารในกรุงเคียฟและเมืองเชอร์นีฮิฟเพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกัน เลขาธิการองค์การนาโต้เปิดเผยว่าความเคลื่อนไหวของรัสเซียเป็นเพียงการสับเปลี่ยนกำลังพลเท่านั้น ไม่ใช่การลดระดับปฏิบัติการโจมตีตามที่ประกาศไว้
According to our intelligence, Russian units are not withdrawing, but repositioning. Russia is trying to regroup, resupply, and reinforce its offensive in the Donbas region. At the same time, Russia maintains pressure on Kiev and other cities. So we can expect additional offensive actions, bringing even more suffering.
ด้านกระทรวงกลาโหมอังกฤษระบุว่ากำลังพลรัสเซีย 1,200 ถึง 2,000 นายในจอร์เจีย จะถูกส่งไปเสริมกำลังในยูเครน โดยความเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณว่ารัสเซียกำลังเปลี่ยนแผนโจมตีภาคพื้นดิน หลังจากความพยายามในรอบแรกไม่เป็นผลสำเร็จ ขณะที่โฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียประกาศว่าการสับเปลี่ยนกำลังพลจะมุ่งเป้าไปยังภูมิภาคดอนบาสทางภาคตะวันออกของยูเครน
Целью перегруппировки российских вооруженных сил является активизация действий на приоритетных направлениях и, прежде всего, завершение операции по полному освобождению Донбасса.
นอกจากนี้ยังย้ำว่ารัสเซียจะลดกิจกรรมทางการทหารรอบกรุงเคียฟและเมืองเชอร์นีฮิฟอย่างแน่นอน เนื่องจากปฏิบัติการทางทหารในขั้นแรกได้สิ้นสุดลงแล้ว สำนักข่าว RT สื่อทางการรัสเซียรายงานว่า ขั้นตอนต่อไปจากนี้คือการปลดปล่อยสาธารณรัฐโดเนสและสาธารณรัฐลูฮันส์ให้เป็นอิสระจากยูเครน หลังจากรัฐบาลรัสเซียประกาศรับรองเอกราชเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้แทนเจรจาของรัสเซียกับยูเครนเข้าร่วมการเจรจาสันติภาพแบบพบหน้ากันเป็นครั้งแรกในรอบ2 สัปดาห์ที่นครอิสตันบูลของตุรกีเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีเปิดเผยว่าการเจรจามีความก้าวหน้าอย่างมาก
Müzakerelerin başlamasından bu yana en anlamlı ilerleme bugün kaydedildi.
รัสเซียไม่ได้หยิบยกข้อเรียกร้องให้ยูเครนปลดอาวุธหรือกำจัดระบอบนาซีขึ้นมาหารือในการเจรจารอบนี้ ขณะที่ยูเครนเสนอไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มพันธมิตรทางการทหารและไม่ให้ต่างชาติตั้งฐานทัพในดินแดนของตัวเอง แม้แต่การจัดการซ้อมรบก็จะต้องได้รับการอนุมัติจากประเทศผู้รับประกันความมั่นคงให้ยูเครน โดยยูเครนจะดำรงสถานะเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดไม่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แต่ขอสิทธิ์ในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป นอกจากนี้ยังเสนอให้จัดการเจรจากับรัสเซียเกี่ยวกับสถานะของไครเมียภายในกรอบระยะเวลา 15 ปีนับจากนี้ สำหรับสถานะของภูมิภาคดอนบาสเป็นเรื่องที่ผู้นำรัสเซียและผู้นำยูเครนจะเป็นฝ่ายเจรจากันเองโดยตรง แต่การประชุมระดับผู้นำจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองฝ่ายลงนามในเอกสาร ประเทศผู้รับประกันความมั่นคงจะต้องให้ความช่วยเหลือด้านการทหารหากยูเครนตกเป็นเป้าโจมตีจากประเทศอื่นในอนาคต โดยยูเครนเสนอให้สหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส จีน ตุรกี เยอรมนี แคนาดา อิตาลี โปแลนด์ และอิสราเอลรับหน้าที่นี้ ขณะ ที่การแถลงประจำวันของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์
Змушують ворога відходити на цьому напрямку.
เซเลนส กี้ผู้นำยูเครน
Проте не варто втрачати пильність.
ยังมีท่าทีไม่คาดหวัง กับการเจรจา
Ситуація не стала легшою.
รอบนี้
Так можна називати позитивними ті сигнали, які ми чуємо з переговорного майданчику. Але ці сигнали не заглушають розриви російських снарядів. Звісно, ми бачимо усі ризики, звісно, ми не бачимо підстав для довіри словам, що звучать від тих чи інших представників держави, яка продовжує воювати заради нашого знищення.
โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียย้ำชัดว่าผลจากการเจรจายังไม่มีพัฒนาการใดๆ
Позитивный фактор. В остальном пока, скажем так, мы не можем констатировать чего-то сильно многообещающего, каких-то прорывов. Еще предстоит весьма и весьма длительная работа.
รักษาการผู้อำนวยการโครงการรัสเซียศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประเมินผลการเจรจาสันติภาพในครั้งนี้
ผลของการเจรจาที่ตุรกีเนี่ย ถ้าจะให้พูดตามเขาเรียกว่า ความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายในการมองผลของมันว่าเป็นเชิงบวกหรือผลไม่ได้คืบหน้าเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้มองนะคะเพราะว่าจาก ถ้าเราติดตามสถานการณ์เนี่ยเราจะเห็นว่ายูเครนเนี่ยมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าเป็นเชิงบวกแต่ถ้าเป็นในมุมมองของรัสเซียเนี่ยค่ะรัสเซียมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะว่ามันไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆ
การเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ตุรกีอาจส่งสัญญาณบวก แต่การบรรลุข้อตกลงในประเด็นต่างๆย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย